ชาวเน็ตใจละลายว่าที่นายกทิมพิธาโชว์ดีดกีตาร์ร้องเพลง มีเสน่ห์เสียงเพราะสุดๆ เรียกว่าทำเอาประชาชนหลายคนค่ะถึงกับไม่ชินกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากไม่เห็นอะไรแบบนี้มา 8 ปีแล้ว เมื่อเจอว่าที่นายกคนใหม่อย่างทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ ถึงกับเอ่ยปากแซวขำๆกันว่าพิธาตอบไม่รู้บ้างได้ไหมสื่อถามอะไรก็ตอบได้หมดเลยหรอโมโหสื่อบ้างก็ยังดี ไม่ชินกับการตอบเป็นภาษาอังกฤษพูดคล่องซะจนไม่เกรงใจเซลล์สมอง 84,000 เซลล์ของคนเก่ากันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากหลายคนค่ะจะชื่นชอบในความเก่งของว่าที่นายกทิมพิธาแล้ว หลายคนยังแอบกรี๊ดเบาๆให้กับความมีเสน่ห์ของคุณทิมพิธาอีกด้วย จนโดนตกเขาด้อมส้มกันเลยทีเดียว และก่อนหน้านี้ค่ะก็เจอช็อตพ่อบอกรักส้มเข้าไปบอกได้คำเดียวว่าตายเรียบกันเป็นแถว แถมล่าสุดค่ะผู้ใช้ TikTok อย่างคุณอ้ำกุศเทมเบอร์นะคะ ก็ได้โพสต์คลิปร่วมแจมกับว่าที่นายกทิมพิธาดีดกีตาร์ร้องเพลงสดๆให้ได้ฟังกันจนหลายคนค่ะเข้ามาชมว่าร้องเพลงเพราะมาก ครบจบที่พิธาดูมีเสน่ห์สุดๆ เอาเป็นว่าเราไปชมอีกด้านความสามารถของว่าที่นายกทิมพิธาให้หายเครียดจากเรื่องการเมืองกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
แล้วใครเลยจะรู้ ขนลุกเองเลยเล่นเอง
คิดถึงเธอ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไร จะ ได้เจอ เธอก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย แต่จะยากเย็นเพียงใด จะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่าง จะรักเธอไม่มีวันจางไปจากใจ ก็เพราะเธอคือลม หายใจเธอคือทุกสิ่งใจทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะ มีแต่เธอ อ่ะลองก่อน
งานนี้ทำเอาหลายคนถึงกับแพ้ทางกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อได้เห็นความแพรวๆของว่าที่นายกทิมพิธา